สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้นะครับมาเจอกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว vip นะครับงวดประจำวันที่ สิบหก นะครับเดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมวันนี้ก็ท่านใดที่มีโชคแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะก็มาในตัวเจาะเอ้ยตัวเจาะนะครับแปดสองสองแปดนะครับพี่ๆแต่เสียดายที่ไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับส่วนเม็ดเดียวเนี่ยผมให้ที่หนึ่งหกนะครับพี่ๆน่าเสียดายมากๆนะครับเนาะหนึ่งหกออก ออกเจ็ดหกหรือหกเจ็ดนะครับเนาะแต่ถ้าบางท่านอาจจะ ตีเป็นหนึ่งกับเจ็ดเนี่ยตัวตัวเลขเดียวกันเนาะอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ยินดีด้วยนะครับพี่ๆเนาะอืมนะครับน่าเสียดายนะครับเม็ดเดียว รัฐบาลไทยนะครับส่วนแนวทางลาวเมื่อคืนนี้นะครับหลุดหนึ่งรอบมาสองรอบนะครับ ลาวสามัคคีให้หกกับสองผลที่ออกสี่สี่เก้าเจ็ดสี่นะครับอันนี้หลุดไป ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้เก้ากับห้าผลที่ออกแปดห้าแปดหนึ่งแปดใครรูดที่ห้าเข้าไปที่ห้าแปดตรงๆเน้นๆนะครับ ลาว วี ไอ พี ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกแปดห้าสองหกแปด ใครรูดที่หกเข้าไปที่หกแปดมาสายรูดนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับผมเนาะสายรูดเนี่ยมาสองรอบเจาะหนึ่งรอบหลุดไปหนึ่งรอบนะครับ ส่วนแนวทางของนะครับผมค่ำคืนของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับอาจจะเพิ่งแวะผ่านมาเจอในคลิปนี้ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากลองเปลี่ยนบ้านดูไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ของเราลาวสามัคคีวันนี้ผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขสี่นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่ อืมปากกาน่าจะใกล้หมดอีกแล้วนะครับพี่ๆสี่นะครับผมก็จะมีในที่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก สามตัวนะครับผมแปดสี่ หนึ่งนะครับ ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับลาวสามัคคี vip ให้ไปที่เลขสามกับเลขเจ็ดนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางลาวเช้านะครับพี่ๆผมลงไว้ในกลุ่มนะครับน้องท่านใดชื่นชอบก็ สามารถเข้าไปเป็นเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะครับสำหรับในกลุ่มเราก็เป็นกลุ่มฟรีนะครับพี่ๆ เพราะว่าแนวทางลาวเช้านี่ก็ถือว่าเดินดีนะครับ สาม แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด สามตัวให้ไปที่เจ็ด สาม ห้านะครับ ส่วนลาว vip นะครับลาว vip ผมให้ไปที่เลข หนึ่ง กับเลขเจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่ เลขเจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด สามตัวให้ไปที่ หนึ่ง เจ็ด สองนะครับพี่ๆ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสามลาวก่อนรอบดึกเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ